กราบสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับช่อง DEVIL RACING โอเคครับ วันนี้ผมเอ่อมาขับรถเล่นนะฮะ เอาเอารถออกมาขับเล่นนะฮะ เป็นอ่า Honda Click หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ นะครับ ไม่ได้เอาเจ้าแรดน้อยมานะ เพราะว่ามันสกปรกมากเลยไม่อยากเอามานะฮะ ถ้าถามว่าผมขับรถเล่นอยู่แถวไหนก็ แถวแถวรังสิตนะ แถวแถวม.กรุงเทพนะฮะ ได้ข่าวว่าแถวแถวแถวนี้นะฮะ สาวๆเยอะนะครับ เออ สาวๆเยอะ แล้วก็อีกหนึ่งเหตุผลนะครับ ที่ผมไม่ได้เอาเจ้าเล็ดน้อยมานะครับ เพราะว่าแฟนผมมาด้วยนะครับ แฟนผมมาด้วย มันบอกว่า อ่า ถ้าเอา เอ็ม หรือว่าเจ้าเล็ดน้อยนะมา มันจะนั่งลำบากนะครับ นั่งไม่สบายก็เลยต้องเอาคลิกมานะฮะ แม่นิสสันมาร์ชจะให้ผมไปก่อนก็ไม่ได้นะ ใจร้ายจัง เรามาต่อกันดีกว่า เจ้าเล็ดน้อยนะฮะ มันเป็น รถสไตล์ naked นะฮะ ขี่เจ้าเล็ดน้อยยังบอกว่าลำบาก และอีกไม่กี่วันหรือว่าไม่กี่เดือนข้างหน้านะครับ ผมมีโปรแกรมที่จะอัพ ซี ซี นะฮะ อ่า เป็น น่าจะเป็นรถบิ๊กไบค์มือสองนะฮะ น่าจะหาแบบ ราคาแสนปลายๆหรือไม่เกินสองแสนนี่แหละฮะ แต่ไม่รู้ว่ายังตัดสินใจไม่ได้นะว่าจะเอารถรุ่นอะไรดี แต่ที่ดูอยู่อยู่นะ ก็น่าจะเป็น ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ นะครับ เออ มันไม่ อ่า มันเป็นสปอร์ตกึ่ง touring นะฮะ มันไม่ได้สปอร์ตจ๋า มันก็น่าจะ ไม่เมื่อยหรอกเวลาขับ นะ เท่าที่ผมคิดนะ แล้วถ้าผมออกบิ๊กไบค์ขึ้นมาจริงๆนะฮะ มันจะบ่นแน่เลย ไอ้นั่งนั่งแล้วเมื่อยต้องบ่นตลอดทางแน่เลย หรือไม่ มันก็ไม่นั่งเลย เออ เออ แต่ก็ดีเหมือนกันนะ ไม่นั่งเลยเนี่ย อาจจะได้ กระนุงกระนิงกระหนังกระนุงกระนิงทุย เนี่ยล้อเล่นนะล้อเล่น ผมเป็นคนรักเดียวใจเดียวนะฮะ เออ เขาไม่นั่งเราก็ไปคนเดียวก็ได้นะฮะ เดี๋ยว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  โอ้โห ออกมาจากทางข้างในเนี่ย มัน มันต้อง ทุกคนว่ามันต้องอยู่เลนไหนนะฮะ มันต้องอยู่เลนที่เข้ามาก่อนใช่ไหมฮะ ถึงจะหักออกเข้ามาอีกเลนหนึ่งเนี่ย ผมก็ไม่รู้นะว่าใครผิดใครถูก แต่ที่แน่ๆ ถ้าขับเร็วๆผมว่าอันตรายนะ ไฟเลี้ยวก็ไม่เปิดด้วย แล้วก็มันเป็นโรคจิตอย่างหนึ่งนะ ที่ ผมขับรถทีไรผมต้องเจอแบบนี้ทุกวันนะฮะ ไม่ปาดหน้าก็ ขับรถแซงแบบเฉียวๆให้ตกใจเล่นๆซะงั้น เออ ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ ออกมาขับรถเล่นชิวๆแก้เบื่อนะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด อ่า ซับสไครบ์ช่องผมกันด้วยนะฮะ อ่า ช่อง Devil Racing นะฮะ วันนี้ต้องลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ